รหัสเครื่องคอมพิวเตอร์ของบัญชีบริษัท เธอรู้ได้ยังไง
คนที่โกงบริษัท ฉันไม่เอาไว้หรอก เธอโทรหาเบอร์นี้นะ เพื่อนฉันเขาเป็นตำรวจ แล้วก็แจ้งความจับให้ด้วย
ได้เลยค่ะบอส
คุณนิชา ฉันไล่คุณออก
อะไรกันคะบอส ไล่นิชาออกเรื่องอะไรคะ
คุณก็ดูเอกสารนั่นสิ แล้วคุณจะรู้
เป็นไปไม่ได้อะค่ะ ตอนที่นิชาส่งยอดไปมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ นี่มันยอดหายไปตั้ง200,000นะคะบอส
เธอจะไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อเธอน่ะเป็นพนักงานฝ่ายทำบัญชี
มันต้องมีอะไรพลาดแน่ๆเลยอะค่ะ นิชาไม่ได้โกงเงินบริษัทนะคะ
แค่คำพูดอย่างเดียวอะใครเขาจะไปเชื่อคุณ
เธอมีหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเธอเองไหมล่ะ แบบเนี้ยไล่ออกคงไม่พอหรอกค่ะบอส ต้องติดคุกซะให้เข็ดค่ะแบบนี้
คนที่โกงบริษัท ฉันไม่เอาไว้หรอก เธอโทรหาเบอร์นี้นะ เพื่อนฉันเขาเป็นตำรวจ แล้วก็แจ้งความจับให้ด้วย
ได้เลยค่ะบอส บอสรอก่อนด้วยค่ะบอส
ระหว่างที่ยังไม่มีพนักงานบัญชีคนใหม่ คุณก็ดูแลไปก่อนแล้วกัน
ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวก่อนจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเลยนะคะ
คุณไปจัดการเรื่องคุณนิชาให้เรียบร้อย แล้วมารับเลขรหัสคอมของบริษัทที่ฉัน
ได้เลยค่ะบอสแต่ว่ารหัสก่อนมีอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ดี
โต๊ะทำงานใหม่ของฉัน มันคู่ควรกับฉันและเหมาะกับฉันเหลือเกิน ว่าไงล่ะคะบอส เรียกก่อนมามีอะไรเหรอคะ อ้าว นิชา เธอโดนควบคุมตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่เธอออกมาได้ยังไงอะ
เบอร์ที่ฉันให้เธอโทรเมื่อวันก่อนอะเบอร์เพื่อนฉันเอง ฮัลโหล นายช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิครับคุณเพื่อน มีอะไรให้ช่วยก็ว่ามา
แต่เขาไม่ได้เป็นตำรวจหรอกนะ
แต่เขาเรียกตัวเองว่าร้อยตำรวจเอกนะคะบอส
ใครก็พูดได้ ฉันก็พูดได้ว่าฉันเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
เธอควรเป็นฝ่ายตอบคำถามมากกว่านะ
คำถามอะไร
รหัสเครื่องคอมพิวเตอร์ของบัญชีบริษัท เธอรู้ได้ยังไง
แล้วฉันจะไม่รู้ได้ยังไงก็ฉันใช้เครื่องคอมนั้นเป็นประจำ
บอสเพิ่งให้ฉันเปลี่ยนรหัสใหม่เมื่อสัปดาห์ก่อน และมีแค่ฉันกับบอสที่รู้รหัสใหม่
รหัสใหม่ ใครจะไปรู้ล่ะ
เธอแน่ใจเหรอ คุณไปจัดการเรื่องคุณนิชาให้เรียบร้อย แล้วมารับเลขรหัสคอมของบริษัทที่ฉัน
ได้เลยค่ะบอส แต่ว่ารหัส ก่อนมีอยู่แล้วค่ะ
เธอบอกว่าเธอมีรหัสแล้ว แล้วเธอมีได้ยังไง
ไม่ค่ะบอสคือบอสเข้าใจผิดนะคะคือกรคิดว่าบอสอะถามถึงรหัสเก่ารหัสใหม่อะกรไม่รู้กรจะไปรู้ได้ยังไงอะคะบอส
แล้วเธอจะเปิดใช้เครื่องคอมได้ยังไง
คือ
บอสไล่ฉันออกอ่ะก็เพื่อให้ฉันไปค้นหาอะไรบางอย่าง และนี่ คือหลักฐานและเอกสารที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า เธอคือเซียนคอมพิวเตอร์ และรหัสผ่านแค่เนี้ยเธอแฮ็กได้สบายๆอยู่แล้วนี่ อ๋อและอีกหนึ่งอย่าง นี่คือเอกสารจากธนาคารที่ทำให้เรารู้ว่าเธอได้โอนเงินออกจากบริษัทเพื่อเข้าบัญชีตัวเอง รวมๆแล้วก็10 ล้านกว่าบาท
นี่ เธอรู้ได้ยังไงอะ
กรกนก นี่เธอยักยอกเงินบริษัทเหรอ
ฉันน่ะรู้ความจริงหมดแล้ว คุณนิชาเป็นคนเอาคลิปมาให้ฉันดู แล้วฉันก็เป็นคนวางแผนนี้ขึ้นมาทั้งหมด
กรกนก เธอเป็นคนเก่งนะ แต่เธอแค่ใช้ความเก่งของเธอไม่ถูกทาง ฉันละเสียดายจริงๆ ตัดอนาคตตัวเองเปล่าๆ
ไม่อะ มันไม่ใช่ความจริง แกทั้งสองคนอะ วางแผนรวมหัวแกล้งฉัน เจ้านายก็บ้า ลูกน้องก็บ้า ฉันไม่อยู่แล้ว บริษัทนี้
คุณกรกนก คุณยังไม่ต้องรีบไปไหนหรอกนะ ฉันโทรแจ้งตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ของจริง คุณนั่งรอตากแอร์เย็นๆไปก่อนนะ คุณนิชา คุณจำได้ไหมคะว่าคุณกรกนกเขาพูดอะไรไว้
จำได้สิคะ แค่ไล่ออกอย่างเดียวคงไม่พอหรอกนะ คงต้องติดคุกซะให้เข็ด
พวกแก รวมหัวแกล้งฉัน ไม่จริง พวกแก